วิธีการตรวจซ่อม power supply ทุกยี่ห้อเลยนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยให้เราตรวจเย็นก่อนทำความสะอาดเขา ดูดูระบบก่อนศึกษาระบบนะครับ ก่อนที่เราจะปล่อยไฟบ้านเข้าไป test เนี่ยนะครับ เราจะต้องมั่นใจก่อนว่าข้างในเนี่ยมันไม่ช็อต ถ้าเราปล่อยไฟบ้านเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมีควันขึ้นหรือการช็อตก็จะลุกลามเพิ่มขึ้น นะครับ ตรวจเย็นก่อนวัดดูคร่าวๆ ทดสอบการไร้นะครับ แก้ปัญหาทีละจุดทีละจุดนะครับอ่ะประมาณนั้นอ่ะยี่ห้อนี้นะ อ่าน่าจะใช้งานกับคอมนะครับ ใช้งานกับคอมเลย วี ไอ หนึ่งพันสองร้อย คอมก็ต้องเป็นคอมเทพๆเลยนะครับเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ กำลังสูงสุดตัวไหนเทพจริงนะครับ ก็คือกำลัง สิบสอง โวลต์ กำลัง สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ก็ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เข้าไปแล้ว สามจุดสาม โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ สามจุดสาม โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์นี่ก็ต่อ พวกฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี ได้ โอ้โห นะครับ เจ็ด ตัวนะครับนะ ห้า โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์ก็ ฮาร์ดดิสก์ ถ้าช่องถ้าช่องคอมพอนะก็ต่อฮาร์ดดิสก์เนี่ยห้าตัว สิบ ตัว เหมาะสำหรับการทำงานกราฟิกนะครับ สต็อกข้อมูลเยอะๆ ใส่ เอส เอส ดี เยอะๆ ใส่ฮาร์ดดิสก์เยอะๆเนี่ยก็ต้องเป็นพวกนี้แหละ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปตรวจซ่อมกันเลยนะ ความยากของ power supply แบบเนี้ยนะครับ บอกจริงๆเลยความยากก็คือ pin พวกนี้แหละ จากเรื่องที่เหมือนกันดูว่ามันจะเป็นเรื่องง่ายใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ pin แบบเนี้ย ถือว่าเป็นเรื่องยากและปวดหัวนะครับนะ สำหรับการทดสอบเนี่ยจะเป็นเรื่องยากมากกว่าเรื่องดีซะด้วยซ้ำเวลาที่เราตรวจซ่อมเสร็จเนี่ยนะครับเราจะต้องทดสอบต่อสายพวกนี้เข้ากับระบบ แล้วก็จำดูว่าจุดไหนไม่มีผิดพลาด แล้วก็เวลาเรา ใส่ไปให้ลูกค้านะครับ เราจะต้อง mark จุดไว้ให้เขาหน่อย นะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาลูกค้ามาดูแบบเนี้ย นะมันสับสนนะครับ บางทีสับสนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม pin ก็ไม่ได้มี mark สีไว้ จุดไหนเป็น ground เนี่ยไม่รู้เลย จะผิดกับ จะผิดกับ power supply ที่เป็น power supply จีนสมัยก่อนนะครับ เขาจะลงทุนแยกสายสีให้เลยนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์สีเหลืองอ่า ไฟ ground สีดำเนี่ยเขาจะทำสีมาให้
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ